สวัสดีครับ พูดถึงเรื่องความผิดนะครับ มีบุคคลในประเทศไทยเนี่ยไปโกหก คนที่ต่างประเทศหรือเปล่าครับว่า พ่อแม่พี่น้อง ที่นับถือศาสนาอิสลามในประเทศไทย ในพื้นที่3จังหวัด ไม่ให้เอาผิด กับบุคคลที่ทำผิดกับผม ส่วนมาก ทีนี้ ผู้ที่มีอำนาจในประเทศไทยเนี่ยก็เลยไม่กล้าเอาผิด เพราะต้องฟัง คำพูดของผู้นำในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเป็นพื้นที่ที่มีเหตุการณ์นะครับ กลัวว่าถ้าไปเอาผิดแล้วจะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ คล้ายๆทำนองว่าไปอ้างกับ ราชวงศ์ต่างประเทศเนี่ยว่า กลุ่ม BRN ไม่ให้เอาความผิด กับบุคคลเหล่านี้ ที่นับถือศาสนาอิสลามและบุคคลอื่น ผมว่าเรื่องนี้เป็นการหลอกลวงมากกว่า ผมเชื่อได้เลยว่า พ่อแม่ของเด็ก ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยถ้าเกิดมีการทำความผิดนะครับ ไม่ปกป้อง เรื่องนี้เป็นการเล่นละครเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่น และ ไปโกหกต่างประเทศมากกว่า ยืนยัน 1,000,000% เลยครับไม่เชื่อลองถามโทรมาถามผู้หลักผู้ใหญ่ในไป โทรมาถามผู้นำ หรือสสที่ว่าเป็น ระดับ แนวหน้าของในพื้นที่3จังหวัดเนี่ย หรือผู้นำทางศาสนาเนี่ยครับ ของต่างประเทศก็ได้ครับอย่างเช่นโทรไปถามกลุ่มตาลิบันเนี่ยว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่ากลุ่มกระบวนการ BRN ไม่ให้เอาผิด ผมว่า หลอกลวงต่างประเทศครับเพราะต่างประเทศตกใจว่าทำไมไม่เอาผิดหลักฐานมีให้แล้วเลย ทั้งภาพวิดีโอและอะไรต่างๆเกี่ยวกับบุคคลที่ขึ้นไปรอบทำร้ายผมที่สวน ยางพาราครับ ตกใจกับความยุติธรรมในประเทศไทยครับเพราะว่า บุคคลในประเทศไทยไปอ้างแบบนั้นเขาก็เลยแบบ ต้องหยุด ที่จะเอาเรื่องเพราะกลัวว่ากลุ่มกระบวนการ BRN นั้น จะออกมาก่อความวุ่นวายเป็นการอ้างแบบนั้นหรือเปล่า